บอนใดกันเงียบจอยดอกไฟ จนเมื่อย แห้ง นะกลับมาทำถูกกันแจ้งเป็นราชบ่สมควรหมดพลังเลี้ยงกาย กับพ่อพวกวันไทย นะ ให้รักษาพุทธไว้ แต่ที่ไรบ่มีเลี้ยงเว้าแบบนี้ปีกดเคียงสังมาที่ท่านบ่จึงอาขอตาให้อาย นะพี่เพิ่งดูพี่ไอแต่ไกลจากดอกสีพี่หาผู้ดีคือนางยังตามบ่มีพองนะบ่เคยขาดมีของหมอ
มาจากบ้านไหนครับ
พอได้ลงสู่พื้นครอบจากซอยพระผู้บานบำเพ็ญบารมีท่านให้เปียงเต็มเติมตั้ง
มาจากสีชมพูขอนแก่น <laughs> มาวัดวังน้ำเย็นบ่แม่
นะ สมความหวังพระองค์แล้วเมื่อสู่แนวได้ท่านทอดยอดนิพพานที่ตั้งสิหวังได้แน่นอ
อ๋อ อ๋อครับ ผมสิอยู่นี่ฮอดประมาณทุ่มหนึ่งคันพี่น้องอยู่ไกลๆอยากมาทำบุญกับมาครับผมอยากก้อยทำบุญกับพระอาจารย์ไปแล้วครับผมสาธุครับ
น ต่อแต่นี้ยาสิท่านกำตอนมาที่นาดให้ไผไปมีแนวใดผสมมาก
ผู้ใดบ่เฮ็ดก็บ่เป็นหยังครับบ่อยก็แม่นเฮ็ดเพื่อทุกคนหรอกครับให้ได้บุญน้ำกัน
ที่สิทำให้สมแนง กุศลแห้งเจ้าทำซ้อนสิอวยพรให้สมมาองค์พระบาทมีเงาฟังเว้าเสื่นพระไทย เวสสันดรก็จึงได้ขอพรแปดประการสม ข้อที่หนึ่งขอให้องค์บ่ลงเมตตาให้คืนบ้าน สองสงสารผู้กำคองถูกจำจองให้ปลดปล่อย สามได้สู้ผู้ยากไร้สามได้ซอยผู้ยากไร้ให้เขาได้อยู่เย็น นาข้อที่สี่ให้ห้างเว้นอำนาจเด่นกิษณา
ใส่ละอารมณ์ไหล
ขอให้พ่อใจภรรยาวิ่งมาที่คนเขา ขอหาสององค์เงากันหาชาลีลาด ให้ได้ของปราสาทสันวาสายังอยู่ยืนนาข้อที่หกให้ฝนตกสู่พื้นเป็นแก้วกินเจ็ดประการประชาบาลพ่อเพียงบ่ขาดเขินเงินใส่ นาข้อเจ็ดในพระคลังล้วนของทั้งมวลมีมาก ข้อแปดหากว่ามวยให้เมื่อป่าสู่สวร
ครับผม สาธุน้ำเด้อสาธุ ให้ได้บุญได้กุศลกันทุกคนครับมานี่เพราะว่ามาทุกปีบ่ได้ขาด
รค์ ต่อจากนั้นให้มาเกิดเป็นคนสำเร็จผลโพธิญาณสู่สถานนิพพานแก้ว
มา ตุ่มพี่ตุ่มน้องมา พาพี่น้องเฮาได้เอาบุญ
พระอินทร์ทรงฟังแล้วก็อวยพรให้สมดังกับสุวรรณปราสาทแก้วสถานห้องแห่งพระอ
บ้านเกิดเมืองนอนเฮาเนาะ
สักบันสิอวยคงลงบาทนิธิตา
ผู้ใดอีกมีเงินหน่อยบ่ล่ะ
43พระคาถาสิอวยลงปงเรื
มีมาอีกอยู่ติ อ้ายบ่อยากปักหมดเลขที่บัญชี
องจบสำเนียงเพียงนี้ เอวังที่ไว้นี้ก่อน
ทั้งบ่ได้บอกกับเจ้าล่วงหน้า
เศร้าพักผ่อนเพียงสำนีพระอวนคอย
คุณพี่พรนารา300 บาทสาธุครับ
นา สิอวยก่อนนั่นละนา สัทธาโยม